สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับผมคือเก่าครับ สิงห์เขอะชาแนล มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังดีครับนี่ เห็นบ่
กินข้าวปลา
บ่ <laughs> กินข้าวปลา บ่แม่นครับ <laughs> สิมาพามาขุดปลาไหลครับ มันแห้งเหลือแต่ดินแตกเหือบแบบนี้ครับ ก็เลยสิว่าสิพากันมาขุดเบิ่งปลาไหล สิเป็นจั่งใด สิได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวพี่น้องติดตามในคลิปครับ ผมไปเบิ่งลาดเลาตะกี้นี่ ฮูมันเต็มไปหมดเลยครับ มีทั้งฮูน้อยฮูใหญ่ครับ นี่บรรยากาศก็ตอนบ่ายแก่ๆ แล้ว 3 โมงเกือบจะ 4 โมงแล้ว แต่ว่าแดดยังฮ้อนเปรี้ยงๆ เลย โอ้ย หน้าแดงเบิดแล้ว บ่ได้กินอิหยังมาหรอกเด้ <laughs> เอาครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปครับผม มาครับพี่น้อง เนี่ย ดินแตกเหือบนี่ กำลังพอดีเลย นี่ แม่นหยัง แม่นหยัง
ฮูไอ้ตอนที่ว่าดินมันไอ้บ่ทันได้แห้ง
เฮ้ย นี่ ฮูตอนมันทันได้แห้งครับ นี่ ฮอยแล่นออกแล่นเข้าอยู่นี่
ไอ้หายใจ
ดินยังเกลี้ยงอยู่เลยนะครับ นี่
พี่ อันนี้ลองก้นเบิ่ง
อันนี้ก้นเบิ่งแล้ว นี่ เห็นฮูมันว่าบักใหญ่เด้อนะ สามฮูสี่ฮูเต็มเลยครับนั่นนะ
เห็นฮูหนึ่ง
นั่นแล้ว
คันมาใส่เบ็ดนี่คือสิจังอยู่
นั่นแล้ว ตอนมันมีน้ำนะ
เออ ตอนมีน้ำ
ตอนนี้เด้ <laughs> ตอนนี้คือสิใส่บ่ได้อะนะ เออ นั่นแหละครับ นี่ มันสิมีเป็นฮูแบบนี้
ดินแตกเหือบแบบนี้ นั่น สิพากันงัด
เบิ่ง สิพากันงัดเบิ่งแหละครับ บัดนี้นะ ไป เดี๋ยวตามในเบิ่งผลงานกันเฮา โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเอาตั้งขาก้อนก่อนครับ จะได้ซอยกันก้นสองคน อันนี้ก็มากันสองคนนี่แหละ บ่มีผู้ใดมานำ มีสองคนคือเก่านี่แหละ <laughs> เส เอาเริ่มเลยครับ ปูอาน ออกแล้ว ออกแล้ว แม่นหยัง แม่นหยัง โอ้ ถูกไงได้ไหมพี่น้อง เพิ่นน่ะ นี่ ฮอยมันเข้าไปนี่ เอียงเข้าไปนี่ โอ้ย มือ นั่นน่ะ ลงไปหากลาง อยู่ในวังกลางหนองพุ่นนะ โอ้ บักเสียมงอ เอาไม่นี่ เดี๋ยวมันสิหักซะก่อนน่ะ เอานี่ นี่ อันนั้นมันทนบ่ไหวดอก นี่ เอา นี่มันต้องของแท้แบบนี้ เนี่ย นี่ ว่านะ ได้ของแท้ไหม เอ้ย เดี๋ยว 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 โอเค
ทับถืกกันไหม
ฮะ เอา ทับถืกได้บ่
เออ
ใส่ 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 ใส่
นี่
อุ้ย ตัวกำลังงามเลย ตัวน้อยๆ
ฮูมัน
ที่
นี่ฮูเห็นบ่
โอ้ พุ่นน่ะ
ใส่กลางหลังเลย
พุ่น เป็นเลือดออกเลย <laughs> ไป เอา เริ่มพ้อแล้ว
ไปแช่ไว้
เริ่มพ้อแล้วพี่น้อง ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ว่าน่ะ เห็นบ่ ตัวน้อยตัวใหญ่ <laughs> เริ่มขุด
นี่ นี่หาง หาง หาง เห็นหางบ่
นี่ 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 เห็นหางมาแล้ว เอา เอา
เห็นหางบ่
เห็น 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 เห็น
ทันบ่
ทันบ่
ดินอ่อนปานนี้ทันบ่ ทางไหนแล้ว
อยู่ทางนั้นแหละ นั่น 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 นั่น
เอา เก็บ
มา ว่า เอา ดึงทั้งดากออกทั้งหัว ดึงทั้งหัวออกทั้งดาก
โอ้ หนักคือกันเนาะ
รัดมันไว้ครับ
แม่นธรรมดาเลยนี่โอ้ย
ค่อยๆ ขุดเข้าไป
ให้มันของเบาเลยนี่
ให้มันเหลืออยู่แต่ในกลางครับ
แต่ก็บ่มีปัญหาหรอก ขุดมาเลย อันนี้ไงเนี่ย
หนีขึ้นมาบ่ได้ นี่แหละครับ วิธีการหากินของ
นั่นแหละ จังซั่นละ
ภาคพื้นอีสานเฮา เป็นหยัง
เห็นบ่
ฮูบักใหญ่บ่ เออ ที่ฉันได้พ้อตัวมัน มันสิอยู่ทางโน้นบ่ ฮะ นี่มันแม่นอยู่ในก้อนนี่บ่ ฮะ
พี่ ลงพี่
ลง เอ้า ลงมานี่บ่ อึด โอ้ย มันอยู่ในกลางลักษณะ
อึด
อยู่ข้างล่างพุ่น
เออ ไป เดี๋ยวสิไล่ขุด ไล่ขุดไปอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง นี่เนี่ย ยังตัวน้อยครับ ว้า เริ่มมันแล้วครับ เริ่มมันแล้ว แตกสะสะ ดีใจครับพี่น้อง ได้ขุดได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานเฮาไว้ การหาอยู่หากิน พี่น้องรุ่นใหม่อาจสิบ่เคยฮู้จัก
โอ้ บ่ฮู้หัวแม่มันแล้วเมียบัดนี้ หาไปตลาดแล้วเมียเฮา
หรือฮู้จักแต่ก็บ่สนใจสิเอา เอา เออ เห็นดิ เห็นดิ โอเค
เอา อึบ เอา
เอา มุดหนีทางนั้นอีก เอา
บ่ออก
เอา
มาทำไม สิไปไส
โอเค ตัวน้อยๆ เอาไปก่อน น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ได้ โอเค กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เอา
เอ้า นึกว่าเรา
<laughs> เราซ้ำนี่สิบ่หลับมองอยู่นี่วะ ต้องได้ขุดแล้ว โอ้ หลายอยู่เนาะ
หลาย
โอเค หลายมันสิหัก
ลงไปแล้ว
ขุดลัดกันทั้งคุณได้หยัง เรื่องใด ขุดอ้อม
อ้อม
เออ ตัวอ้อมไปพุ้น เขาก็อ้อมตามดากตัวมาทางนี้ นะ ดีป่ะ
ก็ได้
ได้อันเนี้ย งัด งัดไว้กับโตวางไว้เลยโต มัน โอ้ โตเขียดหมูทั้งเขียด ทั้งอันนี้เต็มไปเบิดเลย เนี่ยก็เอาหลายติ โอ้โห นี่ มันอ่อน โอ้ แมงจีซอน แมงจีซอน
โอ้ย
อิหยัง โอ้ มันคอขาดแล้วบ่
เบิ่งกันนะ
บ่ขาด บ่ขาด พี่น้องเอ้ย ตัวกำลังงามเลย เดี๋ยว เอา นี่ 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 โอ้ เอา เอา เนี่ย ตัวกำลังงามเลยพี่น้อง <laughs> เอี้ยนน้อย เอี้ยนน้อย อ่อนเลย
หม้อเหนียวให้นี่
อ่ะ ไป เอาครึ่งหนึ่งเด้
แล้วแต่ เอาครึ่งให้เอาหมดก็ได้ แล้วแต่ถนัด โอ้ เขียด
แม่นเอาเขียดนี่ได้หลายเลยเด้นี่
โคนเราดิ เอาไม่นั่นก็ได้ เดี๋ยวค่อยยกไล่ไปเอง วาสนาเฮาจะได้ตัวใหญ่นำเขาบ่
ยังว่าอยู่นี่ฮะ
เขามาสอน
โอ้ย โคตรแม่งเอ้ย
เอาอยู่ใต้ลงไปแล้วตัวนึง
ใส่ เอา
โอ้ย เทถิ่มเฮ็ดหยัง
โอ้ โคตรแม่งเอ้ย เอา โอ้ โอ้ หลุด ถืกน้ำแล้ว อ่ะ จับไปนะ
เทถิ่มเฮ็ดหยัง
สิงัดเอาอันนี้ออกนี่นะ
เอา ไว้ที่ ไว้ที่
โอ้ย
คอนเทนต์บ่นี่
เออ คอนเทนต์ ของแท้นี่แหล้ว โอ้ย บ่แม่นเฮ็ดคอนเทนต์เด้นี่
นึกว่าคอนเทนต์ไหม
เออ ตาย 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 นั่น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 อิหยังอ่ะ
ลูกปลาไหลน้อย
อ๋อ ลูกปลาไหลน้อย อ่ะ ยังตัวแดงๆ อยู่เลย เออ
เบื่อคนสร้างคอนเทนต์เด้ นะ
นั่นแหละ ว่าสิเอาไม้นี่ออกนะ มันขวางหูขวางตา กลายเป็นคอนเทนต์เลยที่คนเดียว
ฮ้อนได้ใจอยู่ตอน
นี่แหละ มีแต่ฮูใหญ่เลย มันเขียดขึ้น นี่มันอยู่ตรงนี้บ่ ตรงกลางนี่ฮะ
สงสัยอยู่แถวนี้ล่ะ เอา นี่ตัวหนึ่ง เอา
เอา เอา นี่ มันเป็นตัวน้อยๆ นี่ ว้าว
ตัวใหญ่บ่แม่นเขาเจ้าอัน
เอาไปเบิดแล้วบ่
ไปเบิดแล้วบ่
ขุดก็บ่ได้ขุดนำติ
ใส่วิธีใดเอา คอมเมนต์เอาเด้อ
เออ ใส่วิธีสบายเด้ ของนี่ใส่แต่วิธีลำบาก โอ้ย ไผเนาะเขียนคลิปให้นี่ มาพามาขุดนี่ อึ๊บ โอ้
นี่เสร็จแล้ว นะ
แตกครึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยค้นไปนี่ เดี๋ยวเฝ้างัดมันออกเด้อบ่ง
นะ
แม่น
โอเค
คันเอาออกเจ้าเอาออกแต่บ่งนี้ก็ได้ข้างหน้า
นะ โอเค คือเดี๋ยว
พุ่นน่ะ ฮูบักใหญ่เลย
โอ้ย พุ่นน่ะ ยังเออเลย
เห็นโตติ
บ่แล้ว
คือฮูว่าเหลียง
นี่ ไปมุดดินนี้แล้ว
อ๋อ งู
เออ
โอ้ย
มา มาเถอะ
นั่น นี่ เดี๋ยวข่อยมา ข่อยมานั่งคือเก่าหั่นล่ะ
ไป ไปใส่แล้ว โอ้ นี่ สุดยอด สุดยอด
โอ้ย เต็มอยู่นี่
สองตัว สามตัวเลย โอ้
ที่ออกมาอยู่นี่ก้อนนี่เต็มเลยเด้อหลายตัวเด้อ
โอ้ย ตัวบัก
โอ้ พุ่นว่ะ
เนี่ย อยู่ในก้อนนี่หลายตัวเด้อ เห็นผมหันลงไป
ได้บ่
ได้
นี่ ในก้อนนี่หลายตัว นั่นน่ะ มันหมุนลงไป
มันหมุนลงไปข้างล่าง
เออ มันหมุนลงไปข้างใต้ เห็นไหมบ่ นี่ตัวนึงข้างใต้ โอ้ หมุนอยู่ เห็นบ่ เออ นั่นแหละ
โอ้โห พอแล้ว เพราะว่ามันเหลือหน่อยแล้ว
หมุนไปรวมกัน ตรงนี้ดี
เริ่มแล้ว ยอมไปเลย
เดี๋ยวดินออกก่อน
ลูกบาศก์
ดินออกก่อน อย่ามาเข้า
พยายามเอาดินออกแผ่นที่สิได้
ลงไปเนาะ นักมวยเก่าเนาะ ว่า หามหมดเลย หามเลย
เอา ตัวใหญ่เข้าไปใส่ละบัด
อยู่นี่นะ เพราะว่าน่ะ ไปใส่ได้ มันวนอยู่นี่นะ เอาขึ้นไป แกนตีน แกนหลัง นี่แหละ เดี๋ยวเห็นแล้ว
กำ
ตาบ่ดีแล้ว คนหนุ่มตาบ่ดีแล้ว ดินบี้ซื่อๆก็พอเว้ยฮะ เออ เอา นี่เล็กหน่อยนึง
เอาเป็นข้าวมืดตื่นตาเนาะ
โอ้โห มันคือใหญ่แท้
จักไปใส่บ่
แม่นตัวใหญ่นั่นบ่
แม่นมั้ง
หางมันซอย ซอยอันนี้แม่นบ่ ออกหูนี่ ออกหูนั่นนะ
นี่
นั่นดิ
คือก้อนนี้
ก้อนเลย โอ้ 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 โอ้
เป็นจังได โอ้
โอ้ ไป
เร็ว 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 เร็ว
ได้ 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 ก็บ่เห็นวะ โอ้ ออกไปอีก ออกไปอีกนี่ พุด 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 มันดีแท้วะ
ว่างก็มันอยู่ในตมเด้อสิ
หมดยัง นี่ นี่ นี่
นี่อยู่ เดี๋ยวหมู่นี่เดี๋ยว หมดยังหมู่นี่เฮา
จัดไป นิ้วเอาไว้เด้อ นิ้วคนน่ะ
เอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาไว้ใช้งานเลย บ่มีนิ้วนี่ลำบาก
นี่ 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 นี่
สองตัวเด้ สามตัวเด้ ยัง
เฮาปนลงไปบ่ฮอดบ่ ช่วงนี้แม่นบ่
แม่น เฮ้ย เฮ้ย ลืมติดตัวนั้นไปแล้ว อยากเห็นตัวปลาฟองเด้ กินคักแท้
ไปที่ตัวนั้น
โอ้ย นี่ตัวบักใหญ่เด้ เอา คือมุดขึ้นมานี่คือเก่า
ตัวเดียวกันบ่
บ่ บ่ คนละตัว ห่วย มันอยู่นี่ ตัวนี้อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ นี่ กูได้ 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 มันเยอะ
ไว้มันอยู่นั่นละ เอาตัวนี้ก่อนนะ
ไหน
โอ้ย สูงครับ หลายเนาะ บ่ฮู้สิจับตัวใดก่อน
มันอยู่แถวนี้ เออ นั่น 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 โอ้ย มันถอยหลังหมด นี่ ถอยหลังไปทั่วทีปทั่วแดนเลย
เดี๋ยวเด้อ
เอา มันไปทุนละ
ตัวนี้เท่าไหร่ได้เนาะ
ตัวนี้อยู่นี่ อยู่นี่ เดี๋ยว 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 จัดการเอง
ตัวใหญ่เฮาจะเอง เฮาเอง
ว้า เอาหนาไง
ตัวน้อยตัวเอาเลยติ
เออ ตัวน้อยตัวจัดการนะติ เอา มีอีกบ่ โอ้
เอาเลย เอา
อีพอเท่านั้นตัวมืดแล้วไหม
หมดแล้ว
หมดเท่านั้นแล้ว พี่น้อง หมดแล้ว เกลี้ยง โอ้
แอร์
แต่กลัวจะเกลี้ยงกับแอร์แล้วครับ ทั้งเมื่อยมาจากทางอื่นแล้ว โอ้ พอสิงวยตัวลงนอนแล้ว
ไป เดี๋ยวไปสรุปกัน
เดี๋ยวไปสรุปกันอยู่บ้าน อันนี้มันค่ำแล้ว พอได้ล้างไม้ล้างมืออยู่พุ่นเนี่ย
เอาของไปไว้พุ่น ไว้พุ่น เดี๋ยวไปสรุปกันอยู่พุ่นครับผม
โอเค ไป
ไป
สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็จะมาสรุปคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปหาปลาไหลมื้อนี้ครับ นี่ครับ โอ้ บ่แม่นเล่นๆ นะครับ บ่แม่นขี้ๆ มื้อนี้ สิงห์เขอะพาหาอยู่หากิน คอยวิถีชีวิตของชนบทเฮารักษาไว้ครับ ที่การไปก่น เฮาไปก่นแบบใดครับ ก่นดิน ก่นรื้อ พลิกแผ่นดินหาปลาไหล นี่ครับผม ก็สิเอามาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไว้ให้น้องๆ รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งครับ คนใดบ่เคยได้เบิ่งก็สิศึกษาได้ครับผม อาจจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามช่อง YouTube สิงห์เขอะชาแนลครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ สวัสดีครับ